พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาต่อกับพ่อลูกปั่นโปร้านที่2ครับผม
ครับผมร้านเขาอยู่ที่ซอยสุขุมวิท101/1ซอย 9 นั่นเองกับร้านที่มีชื่อว่า Casa Pasta
แล้วมีอะไรเด็ดครับร้านนี้
ร้านนี้นะครับเขาเป็นแบบเมนู homemade เยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นอะไรที่เชฟเนี่ยค่อนข้างเก่ง และได้โชว์ความสามารถของตัวเอง เกี่ยวกับอาหารฝรั่งนั่นเอง วันนี้เนี่ยเขามีเมนูให้สำหรับลูกค้าของกินเที่ยว Around the World เท่านั้น
ดูรายการเราเท่านั้นถึงจะได้เซตเมนูนี้
ถูกต้อง
สุดยอด
เซตของเขาครับ ชื่อว่า Casa Pasta Best Seller Set yeah
โอ้โห
เซตนี้ถ้าบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ลดไปเลยจาก 1,300 บาท เหลือ 999 บาทเท่านั้นเอง
สุดคุ้มโอ้โห
เป็นไง คนละ 250 ไม่เกิน แล้วก็เมนูที่จะได้รับมีอะไรบ้าง เมนูแรกนั่นก็คือพิซซ่า Half Moon นั่นเองปะ
มันเป็นยังไงอ่ะนิก
อันนี้เนี่ยเป็น signature ของทางร้านเลยนะ เพราะว่าทางพิซซ่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิซซ่าหน้าปิดจำกันได้ก็คือในรูปแบบของพับนั่นเอง
โอเค
จะเป็นรูปแบบนั้นในนั้นเนี่ยก็จะมีทัฟเฟิลมีแฮมมีอะไรเยอะมาก ต่อที่เมนูที่ 2 ครับกับ Homemade Black Spicy Seafood White Wine นั่นเองปะ
นะฮะ
เมนูนี้เนี่ยก็เป็นเมนูที่โดดเด่นที่เส้น
ครับ
เพราะว่าเส้นของเขาเนี่ยจะมีการใส่ ink หรือว่าหมึกดำลงไป
หมึกดำ
ต่อไปก็เป็นคาซ่าสลัดครับผม ที่เขาเนี่ย mix and match จากเชฟของทางร้าน นิกไม่เล่าแล้วกันขอให้ไปลองกินดู แล้วคุณจะได้รู้ว่ารสชาติของเขาเป็นยังไง ต่อมาเลยครับ เมนูที่ 4 เป็น oven baked spinach นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นผักขมอบชีสนั่นเองแบบว่าปิดท้ายด้วยซุปกับ lobster soup ไม่ต้องพูดกันอยู่แล้ว lobster ที่เป็นอะไรที่แบบสุดยอดกำลังเสียอยู่แล้วนะ ก็ทำเป็นซุป รับรองได้ว่าเป็น lobster bit อ่ะมันเป็นอะไรที่เวลาใครที่ชอบทานมันแบบมัน lobster หนักๆอันนี้คือตอบโจทย์มาก
ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเน้นก็คือฝีมือของเชฟโปรนี้เริ่มจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ
ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับกับโปรนี้นะครับผมรับรองได้ว่าคุณจะติดอกติดใจแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นโปรนี้ใช้สำหรับรายการกินเที่ยว Around the World เท่านั้นนะครับ
และสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย